สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการจองตั๋ว shinkansen กันนะครับ โดยจะเป็นการจองผ่านตู้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับวิธีการที่เราจะจองตั๋ว อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ต่อมานะครับ ให้เราไปกดที่ตัวรูป คิว อาร์ Code นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเอา คิว อาร์ Code ที่บัตรนะครับ ไปสแกนที่บนตัวเครื่องนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราไปกดปุ่มตัวข้างล่างนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ใส่จำนวนคนที่เราต้องการจองไปนะครับต่อมานะครับ ให้เรากรอกเลขพาสปอร์ตลงไปนะครับ ตามที่เครื่องได้ระบุนะครับ จากนี้จะเป็นในส่วนของคนแรกนะครับ หลังจากที่เราเลือกไปสองคนนะครับ เราก็ทำการกรอกเลขพาสปอร์ตเข้าไปได้เลย ต่อมานะครับ หลังกรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราสแกนคนที่สองนะครับ แล้วเดี๋ยวระบบจะทำการให้เราต้องกรอกเลขพาสปอร์ตคนที่สองเข้าไปนะครับ เราก็กรอกเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ กรอกให้ถูกต้องนะครับ มันจะเป็นเหมือนการ confirm เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ถ้าเราทำตั๋วหายเนี่ย คนที่เก็บไปได้เนี่ย เขาจะไม่สามารถที่จะจองได้นะครับ เพราะเราเขาจะไม่รู้เลขพาสปอร์ตของเรา หลังจากที่เราได้กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะรอนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราใส่นะครับว่าเราจะขึ้น shinkansen ที่ไหนนะครับ ไปลงที่ไหนนะครับ เราก็ทำการพิมพ์ไปเลย อย่างอันนี้จะยกตัวอย่างนะครับ เป็นอุเอโนะนะครับ หลังจากที่เราเลือกไปแล้วนะครับ ระบบก็จะให้เราเลือกตัวปลายทางต่อนะครับ ว่าเราจะไปลงที่ไหนนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างนะครับ จะไปในส่วนของนากาโนะนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ต่อมาให้เรามาเลือกวันที่เราทำการที่จะไปนะครับ เราก็ระบุวันเข้าไปนะครับ ต่อมาก็เป็นเลือกช่วงเวลานะครับ เราก็ใส่ประมาณช่วงเวลาที่เราจะไป เดี๋ยวทางโปรแกรมเนี่ยมันจะขึ้นมาให้ว่ามีเวลาไหนบ้างนะครับ ถ้าเราไปโดย shinkansen เราก็เลือก shinkansen นะครับ แล้วเรากดตกลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะเลือกช่วงเวลามาให้เรานะครับ ว่ามีช่วงเวลาไหนบ้าง เราก็ลองดูรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ เราก็เลือกช่วงเวลานั้นๆนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาเลือกที่นั่งกันว่าเราจะนั่งที่ตรงไหนนะครับ ใน shinkansen ขบวนที่เราเลือกนะครับ เราก็กดเลือกที่นั่งนะครับ อันที่มีปุ่มสีเขียวขึ้นนะครับ คือเราสามารถเข้าไปจองได้นะครับสำหรับตู้ตู้นั้นนะครับ เราก็กดเข้าไปดูนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเจอว่ามีที่นั่งที่ไหนว่างจะเป็นวงกลมสีเขียวนะครับ เราสามารถเลือกวงกลมสีเขียวได้เลย ในที่นั่งส่วนต่างๆ ข้อสังเกตนะครับ ที่นั่งหลังสุดเนี่ยจะเป็นในส่วนของที่นั่งที่สามารถวางกระเป๋าได้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นกระเป๋าใบใหญ่นะครับ จะไม่สามารถที่จะยกขึ้นไปไว้ด้านบนของเหนือศีรษะได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างสูงนะครับ หลังจากที่เราได้เลือกที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเลือกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็กด confirm นะครับ เพื่อที่จะตกลงในช่วงเวลาที่เราต้องการเดินทางนะครับ เราก็ recheck อีกทีนึงนะครับ ว่าไปที่ไหนแล้วก็ confirm ไปครับ หลังจากที่เราได้จองตั๋วเลือกเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดตกลงไปนะครับ โปรแกรมจะให้เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำการปริ้นตั๋วออกมานะครับ เราก็รอตาม หลังจากนั้นนะครับ ทางตั๋วก็จะออกมาจากทางเครื่องนะครับ เราก็สามารถที่จะนั่งตามช่วงเวลาที่เราจองไว้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการจองตั๋วง่ายๆนะครับ โดยทำผ่านตู้นะครับ